สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SkizzTV นะครับก็ห่างหายกันไปนานมากเลยทีเดียวนะครับกับชีวิตที่อดสูนะครับ ไม่มีคอมพิวเตอร์ให้ใช้นะฮะก็เลยต้องไปหาพื้นร้านเกมนะครับ แล้วก็ฟรี Wi-Fi ตามจุดต่างๆ ในการใช้ชีวิต ก็สำหรับตอนนี้นะฮะมีคอมใช้แล้วนะครับ เราก็กลับมาพบกับเกมเกมเกรียนเกมหนึ่งนะครับ ซึ่งเกรียนของแท้เลยนะฮะ เราจะได้รับบทเป็น barber นะครับหรือว่าร้านตัดผมนะสมัยมัธยมนี่โดนบ่อยนะครับอ่านั่งนั่งเข้าแถวอยู่ตอนเช้านี่เดินมา barber ก็ถึงที่เลยนะครับ <laughs> จู่ๆก็หัวหาย เอ้ย ผมหายไปครึ่งหัวนะฮะ อนาจจิตอนาจใจมากนะครับอ่ะส่วนคุณผู้หญิงนี่อาจจะค้นพบกับท่านอาจารย์หญิงนะฮะ เดินมานี่กล้อนผมนะครับไปจนถึงติ่งหูเลยนะฮะ ร้องไห้ไปหาแม่เลยทีเดียวนะครับสำหรับชีวิตนักเรียนมัธยมหญิงนะต้องไว้ถักเปียใช่ไหมอ่าถักเปียนะฮะ ถ้าบางโรงเรียนถักเปียไม่ได้ก็ต้องไว้ทรงกะลาครอบนะครับอ่าชีวิตมัธยมนี่เป็นอะไรที่อ่าอนาถมากนะ แต่ก็ โอเคนะครับ เราจะมาเล่นกันในส่วนของเกม Barbershop โอเค let's go โฮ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  ร้านเปิดแล้วกุ้งกิ้ง นะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่นายเจมส์บาร์เบอร์นะครับ ก็อยู่กับร้านตัดผมในตำนานนะฮะนะพร้อมกับเหยื่อรายแรกนะ <laughs> ต้องเรียกว่าเหยื่อรายแรกนะครับเราจะมาเป็น ช่างตัดผมกันนะในวันนี้นะลูกค้ารายแรกที่เป็น ชายหนุ่มที่ คราวนี้สลวยเชียวนะครับ อาจจะใช้ ซันซิลนะฮะไม่ก็รีจอยส์นะครับในในการ จัดการทรงหนวดของเขาภารกิจแรกเราไม่สามารถตัดผมได้นะครับ เราได้แค่ไถหนวด หนวดนี่มีหลายทรงนะฮะ อันแรกนี่ ทรงพระเจริญนะฮะเป็นมุกเก่าไปแล้วเราต้องดูดูหน้าดูตาลูกค้าก่อนนะฮะแล้วเราก็จะทำการจัดทรงให้นะครับ ตอนสมัยผมเด็กๆนี่ ตัดอยู่ไม่กี่ทรงนะฮะอันแรกเลยคือทรงนักเรียนนะครับ อันที่สองนี่รองทรง สูงนะฮะวงเล็บสูงนะครับตัดรองทรงปกตินี่โดนครูตบกระบาลไล่ไปตัดใหม่ แอด <laughs> โอ้ยเดี๋ยว เสียทรงการที่จะเป็นช่างตัดผมได้เนี่ยเราต้องรักษาคุณภาพนะครับอ่ามีมารยาทนะฮะเจ็บไหมครับอ่ารักษาหนวดรักษาเข่า เราต้องรักษาระดับคุณภาพในการตัดผมของเรานะฮะเพื่อที่จะเป็น ช่างตัดผมมืออาชีพ <laughs> เพลงว้าวอะไร เพลงอะไรของมันเออนี่หน้าตาได้อย่างกับจะเด็ดเฟสเฟ่อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวโกนหนวดให้อ่าอ่าทรงนี้เลยพี่ชาย <laughs> หนวดไม่ใช่ขี้มูกอ่าเราต้องมีมาตรฐานนะฮะ หนวดแบบสามแง่งอ่าโอเค อ่าสองแง่งก็ได้อ่าคล้ายๆอาแปะนะฮะ อาแปะที่มันหื่นๆในประเทศจีนนะครับมันจะมีหนวดออกมาข้างๆปากนะฮะเป็นคล้ายๆเขี้ยวเออ พอใจแล้วพอใจอ่าไถไถหัว มันน่าจะไถหัวได้นะเนี่ย ถ้าไถหัวได้นี่สบายเลยเก็บรายละเอียดหน่อยแอดโอเค เสร็จแล้วครับคุณลูกค้าอ่า กลับบ้านไปหาเมียได้เลย ดูได้คะแนนได้คะแนนได้คะแนนโอ้โห ทรงผมนี้ได้คะแนนเต็มโอ้โหเต็มไปเลยฮะ เดี๋ยว ได้เกรด บี ด้วย โอ้โห ทรงผมแรกนะครับค่าใช้จ่ายในการตัดในประมาณ หนึ่งพัน บาทนะ <laughs> ตัดอย่างนี้นี่มึงตัดหัวกันเลยดีกว่าตึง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 แต่ <laughs> เพลงนี้เพลงนี้จะคันทรีไปไหน เหยื่ออะไรที่สองของเรานั้นจะตัดทรงอะไรดี อ่าถ้าตัดทรงหัวได้นี่คุณตัด skinhead ก่อน <laughs> ทรงเดียวในสมองนะให้ตัดผมนะ skinhead เราจะดีไซน์นะฮะ ดีไซน์อดอล์ฟฮิตเลอร์ อ่าแล้วก็แน่หนวดอุลตร้าแมน <laughs> หนวดอุลตร้าแมนไอ้เหี้ยแม่งเบี้ยวด้วยแอด แอด กลายเป็นทรงอะไรไปแล้ววะเนี่ย เออเป็นช่างตัดผมที่ดีนี่ต้องเก็บรายละเอียด อ่าปาดนะฮะ ปาด ขนนิด ร่วงมาเป็นเส้นเลย อีใบมีดโกนนี้ เวลาคุณผู้ชายนะฮะไปใช้ใบมีดโกนในร้านตัดผมเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเวลาแบบใบมันบาดกันหนวดนะฮะมันจะมีความรู้สึกแบบปิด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 นะมันจะเป็นความเสียวอย่างหนึ่งนะที่คุณผู้หญิงนั้นไม่เคยได้สัมผัสนะฮะมันจะแบบ ประมาณนี้เลยอ่ะอีกทีอีกที นะฮะดูหน้าตัวละคร <laughs> ดูหน้าตัวละครหน้าตามึงจะใสไปไหนเนี่ย มิสเตอร์บาว โอเค หน้านี่ใสเชียว เอาเอาเบี้ยวเบี้ยวไปหมด เหลืออยู่แค่นี้ อันนี้นี่ทรงอะไรฮะ อ่าถ้าเป็นแนวแนวก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นทรงเครื่องนะ <laughs> ร้านตัดผมร้านผมนี่ สามารถตัดให้คนนี่ไม่เหมือนคนได้ นะฮะเดินออกไปนอกร้านนี่ จิโกแถวบ้านนี่ต่อยเอาหน้าแหกเลย โอเค ทรงนี้เลย น่ได้กี่คะแนน ได้กี่ <laughs> เกือบเต็ม เน่โอ้ความเนียบในการตัด เกือบเต็มความเยี่ยมโอ้ เยี่ยม นะครับ ได้เกรด B อ่า โอ้โห มีค่าหลอดไฟด้วย นะหลอดไฟ barber นี่จะเป็นสามสีนะฮะ แดงขาวน้ำเงิน ตอนเด็กๆนี่คิดว่าธงชาติไทย นะไม่รู้ว่าใครคิดขึ้นมานะครับ อันนี้อะไรนะ Basic Small ซื้อซิ หนึ่งอัน โอเค ทีนี้เราจะมา ตัดผมอะไรดี ส่งทางม้าลาย <laughs> ส่งทางม้าลายอ่าโอเค หนวดจะได้หนวด หนวด หนวดเอาตรงจมูกหายแล้วไปข้างๆเออเป็นหนวดแมว แมว นะเงา เออเหลือไปแค่นี้ เออ เป็นเขาแพะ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 อืม แอด แอด แอดไอ้เหี้ยดูมันทำหน้าเหวอ ดูมันทำหน้าแบบ นะฮะ ไป ได้กี่คะแนนกันทรงนี้ เอฟ เวทเอ้ย แอดนะ เป็นความฟินอย่างหนึ่งนะครับเวลา คุณผู้ชายนั้นไปตัดผมในร้านตัดผมนะฮะแล้วเขาเอาปัตเตอร์เลียนซอยให้แบบนี้นะครับถ้าเป็นหัวเกียร์มันจะไถซ้ำนะฮะแอดแอดแอด <laughs> นะ มันจะเป็นอะไรที่แบบรู้สึกมีความทุกข์มากนะฮะ เวลาที่อ่าผู้ชายโดนไถหัวเกรียนนะฮะว่าแต่เพลงมันจะลื่นเลงไปไหนเนี่ย ปาดด้วยใบมีดโกนนะ <laughs> ประเทศไทยนี่มีข่าวเด็กหูขาดอยู่บ่อยๆนะฮะโดยที่ ช่างมันใช้ใบมีดโกนอย่างนี้นะฮะแล้วมันจามพอดีนะครับอ่าจามทีนี่อ่ารั่นไปโดนใบหูเด็กนะฮะไม่ก็โดนจมูกนะครับขาดครึ่งเลยนะฮะซวยคุณหมอเลยทีเดียวแอด นี่แหละทรงแอดคาราบาว อ่าโอเค ทรงนี้เลย เรียบร้อย โอเค โอ้ได้ส่งอะไรเนี่ย โอ้โห ตัดไม่โคตรมีมาตรฐานเลย ต่ออย่างนี้ไปนี่นี่ ออกอย่างนี้ไปนี่โอ้โหกลับมานี่แม่งปาระเบิดใส่บ้านแน่ๆเลย โอเค มีจุ๊บจุ๊บกับมันด้วยนะฮะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะก็ถ้าใครอยากให้ผมตัดผมให้แล้วก็ อ่าอย่าลืมจ่ายตังค์มาด้วยนะฮะค่าทรงผมประมาณสามร้อยบาทนะครับอ่ะโอเคก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับอ่ะคิดถึงทุกคนมากๆเลยนะครับวันนี้เรายิ้มกันหรือยังครับอย่าลืมยิ้มกันก่อนไปล่ะ เอายิ้ม เนี่ย บ๊ายบายจ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปของผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยการกดปุ่มสีแดงกันด้วยนะครับและอย่าลืมเข้ามาติดตามกันใน Facebook ด้วยล่ะขอบคุณนะครับ